สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ทางร้าน K ทู Adventure มีความ ภูมิใจจะเสนอสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับ ก็คือ ชุดกระเป๋ากันน้ำนะครับ ชุดกระเป๋าข้างกันน้ำ สิบหก ลิตรนะครับ โดยไม่ต้องใช้ระบบแร็คนะครับ ในชุดนี้เนี่ยจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนกระเป๋ากันน้ำที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับ ส่วนที่สองก็คือเป็นตัวของตัวพาดบังโคลนนะครับ หรือหรือบางทีลูกค้าหลายท่านชอบเรียกตัวพาดเบาะนะครับ แต่จริงๆก็เอาไปพาดเบาะได้นะครับ มันอยู่ที่ที่รถของท่านว่าท่านสามารถพาดที่ไหนได้ แล้วก็จะสามารถมัดมัดตัวชุดนี้เข้ากับรถได้ยังไงนะครับ ลักษณะของตัวพาดเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ที่ท่านได้เห็นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ท่านจะเห็นนี่นะครับ นะครับ แล้วก็จะพาดเข้าไปอย่างนี้ลักษณะจะเป็นเส้นโค้งอย่างนี้นะครับ ในชุดเนี่ยชุดของชุดพาดหรือชุดพาดบังโคลนเนี่ยครับ จะประกอบด้วยตัวตัวพาดนะครับ แล้วก็ ตัวที่สองที่ท่านจะได้ไปนะครับ ก็คือสายรัดแบบนี้นะครับ สายรัดแบบนี้เราจะให้ไปสองเส้นนะครับ ในหนึ่งชุดเนี่ยครับ พร้อมกับตัว ตัวเกี่ยวกับบังโคลนนะครับ ตัวเกี่ยวกับบังโคลนซึ่งเราใช้สแตนเลสสามศูนย์สี่เนี่ยนะครับ วิธีการก็คือคือลักษณะแบบนี้นะครับ งับเข้าไปแล้วก็รัดให้แน่นนะครับ อย่างที่ท่านเห็นในรูป นะครับ ในส่วนของกระเป๋ากันน้ำเนี่ยนะครับ ในส่วนของกระเป๋ากันน้ำเนี่ย ถ้าท่านมีกระเป๋ากันน้ำอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาราน่าหรือเป็นสนามเดินป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ ถ้าเป็นกระเป๋ากันน้ำลักษณะที่เป็นถุงทะเลแบบนี้นะครับ ท่านสามารถนำมา ใช้กับชุดพาดเบาะได้ นั่นแสดงว่าท่านไม่ท่านก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งชุดก็ได้ ท่านซื้อไปแต่เฉพาะชุดพาดเบาะไปก็ได้นะครับนะครับ ตัวกระเป๋ากันน้ำเนี่ยเราที่มีไปกับชุดเราเนี่ยจะเป็น สิบหก ลิตรนะครับ แต่ว่าเราสามารถตัวตัวพาดบังโคลนเนี่ยเราสามารถ รองรับได้ไซส์ใหญ่สุดก็คือไซส์ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ไซส์ ยี่สิบ ลิตรดังนั้นถ้า ยี่สิบ ลิตรลงมาเนี่ยท่านก็สามารถติดตั้งได้หมดนะครับ หรือหรือถ้าท่านจะไม่ติดตั้งกับกระเป๋ากันน้ำท่านจะมัดกับเต็นท์ก็ได้นะครับ เต็นท์ก็ได้นะครับ วิธีการติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ วิธีการติดตั้งอย่างที่เรียนนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อน เรามาดูวิธีติดตั้งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็คือจุดที่จะพิจารณาการติดตั้งเนี่ยครับข้อแรกเลยถ้าเป็นวิบากอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ที่ต้องพิจารณาก็คือบังโคลนเอ้ยตัวท่อขออภัยตัวตัวท่อไอเสียนะครับ เวลาเราพาดไปแล้วเนี่ยโดนท่อไอเสียหรือเปล่านะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นรถ standard จากโรงงานมาเนี่ยครับมันจะมีกาดกันร้อนให้นะครับ มีกาดกันร้อนให้มานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นท่อเดิมเนี่ยอย่างคันนี้เป็นท่อเดิมนะครับ ก็ทดลองวิ่งวิ่งในป่าก็ จาก แม่เสลียงไปโพซอโพซอไป ปอมือปอมือกลับมาโพซอแล้วก็โพซอไปเสาหินเนี่ยไปกลับก็ราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับในทางฝุ่นนะครับในทางฝุ่นต้องบอกก่อนทางนั้นความเร็วอาจจะอยู่สักราวๆสักไม่เกิน ห้าสิบหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับมือตึงนะครับ แต่ว่าที่ที่ผ่านมาก็คือถ้าเรามีกาดกันร้อนเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตัวที่พาดของเราเนี่ยไม่ละลายนะครับดังนั้นจุดนี้ท่านจะต้องระวังนะครับกรณีที่ท่านใช้ท่อแต่งซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้ท่อแต่งอยู่แล้วนะครับดังนั้นท่านจำเป็นต้องหากาดมา มาป้องกัน ตัว ตัวพาดเบาะของท่านนะครับกรณีที่ท่านไม่มีกาดนะครับเรามี ชุดกาดกันความร้อนเสริมให้นะครับผลิตจากอลูมิเนียมอันนี้ท่านต้องซื้อแยกต่างหากนะครับแล้วก็มามัดเข้ากับท่อของท่านนะครับอีกจุดหนึ่งที่ท่านจะต้องพิจารณานะครับในการใช้ชุดพาดเบาะนี้นะครับก็คือเรื่องของการเสียดสี การเสียดสีเนื่องจากเวลาเรามัดไปอย่างนี้ครับเวลาเราวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ครับ ตัวพาดเนี่ยมันจะมีการเสียดสีกับชุดพลาสติกของท่านตรงตามจุดนี้ถ้าท่านเป็นคนที่รักรถนะครับแนะนำว่าท่านอาจจะต้องหาติดสติกเกอร์หรืออะไรก็ได้ที่ให้มันหนาขึ้น เพื่อที่จะไม่ให้มันสีเข้ากับกับตัวตัวรถของท่านนะครับแต่อันนี้ต้องทำใจนะครับผมเรียนก่อนว่าสายมัดยังไงเรื่องพวกนี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเรื่องพวกนี้ต้องเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ การยึดอย่างที่เรียนไปแล้วนะครับที่ด้านท้ายเนี่ยท่านจะเห็นว่าตัวนี้นะครับ เราให้สายไว้นะครับอันนี้ก็คือจริงๆเราก็จัดเก็บธรรมดานี่ครับธรรมดาอันนี้ผม ย้อนให้ดูนะครับ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูจากเส้นนี้ก็ได้นะครับก็คือ เราจะสอดสอดสองตัวนี้เข้าไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวเข้ากับบังโคลนอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับเกี่ยวเข้ากับบังโคลนนะครับแล้วท่านก็ดึง ดึงตัวล็อกนี้ให้แน่น เนี่ยครับล็อกให้แน่นนะครับล็อกให้แน่นเข้ากับตัวนี้ ก็จะอยู่แล้วนะครับทีนี้ส่วนสายที่ยาวไปก็ท่านก็หาวิธีจัดเก็บอย่างที่เมื่อกี้ท่านเห็นว่าเราก็จะเก็บพันเข้าไปซึ่งไม่ไม่ไม่หลุดแน่นอนนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับสายด้านข้าง สายด้านข้างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับสายเนี้ย จริงๆแล้วเราให้ไปยาวมากเลยนะครับท่านไม่ต้องตกใจว่าทำไมสายมันยาวเหลือเกินนะครับ สายพวกนี้เราให้ไปยาวมาก นะครับเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าโดยปกติแล้วเนี่ยในชุดเนี่ยท่านจะต้องมาพาดมัดเข้ากับตามพวกเฟรมด้านนี้นะครับแต่ในชุดนี้เนี่ยเราเรามีอุปกรณ์เสริมนะครับอุปกรณ์เสริมซึ่งซึ่งตัวนี้ตัวนี้จะไม่มีอยู่ในชุดนะครับก็คือจะเป็น รูปลักษณะนี้ เป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับ อ่าเป็นชิ้นงานแบบนี้นะครับจะมีจำหน่ายแยกสำหรับไปติดตั้งที่รถเพื่อที่จะทำให้ท่าน มัด ได้ง่ายขึ้นแต่จริงๆตัวนี้มีประโยชน์นะครับท่านสามารถติดตั้งจุดอื่นแล้วก็สามารถใช้มัดเชือกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เฉพาะมัดพาดเบาะอย่างนี้เท่านั้นนะครับ นะครับทีนี้ในกรณีที่ท่านติดตั้งแล้วเนี่ยครับท่านจะเห็นว่าถ้าสายมันยาวเกินไปแล้วเนี่ยครับ ท่านสามารถตัดได้นะครับเพราะว่าเราให้ไปเผื่อครับเราให้ไปเผื่อ นะครับไม่ไม่เจตนาคือเราต้องการเผื่อให้ยาวไว้ก่อนเพราะว่าถ้ายาวเนี่ยเราตัดได้แต่ถ้าสั้นแล้วเราต่อลำบากครับก็ตรงนี้ทีนี้ในชุดท่านจะเห็นว่าตรงนี้ครับเราจะมีสายดีลิงให้นะครับมีห่วงดีลิงให้สองห่วงนะครับ ห่วงดีลิงนี้นะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยครับประโยชน์ที่เราเราออกแบบไว้นะครับ ออกแบบห่วงดีลิงตัวนี้ไว้เนี่ยนะครับห่วงดีลิงตัวนี้ไว้เนี่ยครับเราออกแบบไว้เพื่อหนึ่งก็คือเป็นเป็นจุดยึดเพิ่มกรณีที่บางท่านเนี่ย ใส่ของหนักมีน้ำหนักมากจำนวนมากเนี่ยดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ที่ตัวตัวยึดรัด บังโคลนเนี่ยอาจจะ มีความแข็งแรงไม่พอนะครับจุดนี้ก็จะเข้ามาช่วยท่านได้อย่างเชือกที่เห็นอยู่ในนี้ไม่ไม่ได้มีอยู่ในชุดนะครับเราสามารถใช้เชือกเนี่ยมาคล้องรัดเพื่อให้เข้ากับ กับตัวตัวพาดบังโคลนเราได้แน่นมากยิ่งขึ้นอันนี้อันครับแต่จริงๆแล้วเส้นนี้เนี่ยถ้าท่านดูนะครับอันนี้เราใช้เส้นเชือกแค่เส้นเดียวแต่ปกติตัวนี้เราจะให้ท่านไปสองเส้นดังนั้นท่านสามารถใช้เชือกอีกเส้นหนึ่งมามัดที่นี่ก็ได้นะครับหรือแม้แต่ที่ตัวกระเป๋ากันน้ำต้องขออภัย ตัวที่กระเป๋ากันน้ำท่านจะเห็นว่ามันจะมีหูอยู่สองข้างนะครับหูสองข้าง นะครับตัวกระเป๋ากันน้ำตัวนี้ที่ท่านได้ไปเนี่ยมันจะมีสายสะพายให้ท่านด้วยนะครับมีสายสะพายสำหรับท่านจะสะพายกระเป๋าตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วท่านสามารถใช้ห่วงตามพวกนี้นะครับในการที่จะเป็นจุดมัดเพิ่ม เป็นจุดมัดเพิ่มกับรถของท่านให้หนาแน่นยิ่งขึ้นได้นะครับเป็นจุดมัดเพิ่มให้หนาแน่นยิ่งขึ้นได้นะครับ หลักๆคร่าวๆก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับที่ที่ที่เรานะ นะครับที่ออกแบบมาก็หวังว่าจะคงจะถูกใจสายป่าหลายๆท่านนะครับเราเปลี่ยนลองจากการมัดด้วยกระเป๋าที่มัดอยู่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 ตรงบังโคลนท้ายลองมาใช้แบบนี้ดูนะครับท่านจะรู้สึกว่าการขี่ของท่านคล่องตัวขึ้นอีกเยอะนะครับ ข้อฝากอีกอย่างหนึ่งก็คือในการขับขี่ด้วยสายมัดเนี่ยนะครับ ครั้งแรกเนี่ย ผมอยากแนะนำว่าเวลาท่านเริ่มลองมัดแล้วก็ลองใช้งานนะครับตอนที่ท่านออกทริปนะครับอย่าเพิ่งวิ่งวิ่งไปโดยโดยไม่ไม่ไม่ได้ตรวจดูอะไรก็คือลองวิ่งดูก่อนว่าสิ่งที่ท่านมัดเนี่ยมัดได้คงทนถาวรดีไหมนะครับก็ก็ลอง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 เช็คก่อนชั่วคราวนะครับเพราะบางท่านเนี่ยมัดปุ๊บก็วิ่งออกออกทริปวิ่งวิ่งวิ่งเลยนะครับก็ไม่ได้มาดูนะครับยังไงก็ต้องต้องตรวจเช็คตรงนี้ก่อนถ้าท่านมั่นใจแล้วว่าไม่มีอะไรสะดุดแน่นอนแล้วหรือว่าการมัดของท่านดีแล้วคราวนี้ก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการเดินทางครับยังไงก็ฝากกระเป๋าข้างกันน้ำสิบหกลิตรของ เค ทู ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
I spent the last two weeks.